สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ The Moof News ตอนที่ 5 ครับ ซึ่งข่าวที่จะเอามาเล่าใน EP นี้จะเป็นข่าวในช่วงของสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนปี 2563 และเราจะไม่เสียเวลาเกริ่นกันเยอะมาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับ ข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาที่ผมได้ทำวิดีโอตอนนี้นะครับก็นั่นก็คือการกำหนดวันแถลงการเกมใหม่ของ PlayStation 5 จากเดิมที่เป็นวันที่ 4 ก็ย้ายมาเป็นวันที่ 11 เวลาท้องถิ่นนะครับแต่ถ้าเอาตามเวลาของไทยก็คือเวลาตี 3ของวันที่ 12 มิถุนายนที่กำลังจะถึงรายละเอียดสำคัญที่น่าจะมาแน่ๆก็คือรายชื่อเกมของ PlayStation 5 และที่ผมรอที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือวันวางจำหน่ายของ Play 5 นะครับว่าจะช่วงวันไหนกันแน่ จะได้เตรียมเงินกันถูกต้องถูกเวลาครับ ซึ่งช่องทางในการรับชมก็จะมีทั้ง PlayStation Official ที่เป็นทั้ง YouTube หรือว่า Twitch นะครับส่วนคุณผู้ชมถนัดช่องทางไหนก็ลองเลือกกันดูก็แล้วกันนะครับสำหรับข่าวแรกก็ประมาณนี้ ข่าวที่ 2 จะมาจากบริษัท THQ โดยตรงนะครับที่เขาประกาศมาว่าจะมีการ Remaster Kingdom of Amalur Reckoning นะครับเป็นชื่อภาคว่า Re-Reckoning เกมในเวอร์ชัน Original นั้นวางจำหน่ายในปี 2012 ให้กับ PlayStation 3 Xbox 360 และก็ PC ซึ่งในตอนที่เกมวางจำหน่ายใหม่ๆ ผมก็ได้เล่นด้วยนะครับแล้วมันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมชอบนะครับแม้ว่าจะเล่นไม่จบก็ตาม รูปแบบการเล่นก็จะเป็น Action RPG นะครับมีการพัฒนาตัวละคร เกมก็จะแบ่งเป็นเผ่าพันธุ์ต่างๆนะครับและในแต่ละเผ่าพันธุ์ก็จะมีคลาสแบ่งออกไปอีก ดังนั้นผู้เล่นแต่ละคนก็อาจจะได้ประสบการณ์ในการเล่นตัวละครแต่ละตัวไม่เหมือนกันด้วย ทีนี้ในฝั่งของคะแนนรีวิวจากสำนักต่างๆ ในช่วงเวลานั้นก็ออกมาค่อนข้างดีมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ 8 คะแนนขึ้นเกือบทั้งหมด ก็คุณผู้ชมที่สนใจก็รอติดตามข่าวสารของเกมนี้กันต่อนะครับ ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะมาให้ข้อมูลว่านอกจากจะมีการ remaster ภาพสวยขึ้นแล้ว จะมีระบบอะไรเพิ่มขึ้นมาให้เราได้เล่นอีกก็เดี๋ยวรอดูกันกันแล้วกันครับ ข่าวต่อมามาพูดถึง Cyberpunk 2077 กันบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเกมนี้ออกให้กับหลาย ๆ เครื่องเลยนะครับ ทั้ง Play 4 ทั้ง PC แล้วก็ Xbox One แต่ว่าข่าวที่จะเอามาเล่าให้ฟังนั้นเกี่ยวข้องกับ Xbox One นะครับ โดยเฉพาะเครื่อง Limited เครื่องนี้ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีเครื่อง Xbox One นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นแฟนเครื่องนี้อยู่แล้ว Cyberpunk 2077 Limited Edition ของ Xbox One เครื่องนี้นั้นดูดีแล้วก็ดูสวยโคตรๆครับ คือส่วนตัวผมถ้าไม่ได้มีแผนซื้อ Xbox Series X อยู่แล้วผมคงจัดเครื่องนี้แน่ๆ โดยนอกจากเราจะได้ตัวเครื่องที่เป็น Limited Edition ที่ผลิตมาแค่ 45,000 เครื่องแล้ว เรายังได้ตัวเกม Cyberpunk 2077 พร้อมกับ DLC ตัวแรกแถมมาด้วย ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ลองสอบถามไปยังร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่าย Xbox One กันดูนะครับว่าจะยังสามารถ pre-order เครื่องนี้อยู่ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันสวยจริงๆคุณผู้ชมครับ ข่าวเกมหัวข้อที่ 4 เป็นเกมที่ผมไม่เล่นเลยคุณผู้ชมครับ แต่ว่าอยากเอามาเล่า นั่นก็คือเกม Total War Series นั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนเกมนี้ก็คงจะรู้จักกันดี เพราะมันคือเกมวางแผนสงครามที่มีฉากรบที่อลังการสมจริงสุดๆเลยนะครับ โดยทั้งแผนที่ที่มีขนาดใหญ่ กองทัพที่มากันเป็นขบวนมาเป็นร้อยๆคน คือถ้าจะบอกว่านี่คือเกม Real Time Strategy ที่มี unit เยอะที่สุดเลย ผมก็ว่าน่าจะพอพูดได้เหมือนกันนะ โดย Total War นั้นมีแผนกำลังจะออกภาคใหม่ในชื่อว่า A Total War Saga Troy ก็จะมาในธีมของกรุงทรอยที่มีอะคิลิส มีเทพเจ้ากรีกนะครับ แล้วก็มีความเชื่อต่างๆ ถ้าคุณผู้ชมเคยดูหนังเรื่องนี้ก็พอจะนึกภาพออกนะครับ แต่ถ้าว่ารายละเอียดสำคัญของข่าวนี้ก็คือ A Total War Saga Troy นั้นลงให้กับ PC นะครับทั้ง Steam แล้วก็ Epic Game Store แต่ถ้าว่าจะลงให้กับ Epic Game Store ก่อนในวันที่ 13 สิงหาคม ที่น่าสนใจก็คือเราสามารถเข้าไปเล่นในวันแรกได้ฟรี 1 วันด้วยนะครับเพื่อทดสอบว่าคุณผู้ชมชอบเกมนี้หรือเปล่าแล้วเราค่อยมาซื้อในภายหลังก็ยังได้ ก็เป็นอีกหนึ่งการตลาดที่น่าสนใจดีนะครับคุณผู้ชมที่ชอบเกมนี้ก็รอเล่นกันวันที่ 13 สิงหาคมที่กำลังจะถึงนะครับ
Way.
ข่าวที่ 5 เป็นการอัปเดตยอดขายนะครับผ่านทาง Twitter ของ The Witcher โดยตรงครับ ทาง CD Projekt Red ก็มาโพสต์ขอบคุณแฟนๆ ที่อุดหนุนเกมนี้ไปกว่า 50 ล้านก๊อปปี้ไปแล้ว แต่ก็ทิ้งท้ายประโยคที่น่าสนใจเอาไว้ว่าขอบคุณทุกๆ คนนะครับ และหวังว่าเราจะได้พบกับการเดินทางครั้งใหม่ คือส่วนตัวผมก็เป็นคนที่ยังเล่นเกมนี้ไม่จบนะครับ ก็เลยแหมคิดแล้วคิดอีกคุณผู้ชมครับว่าอยากกลับไปเล่นด้วยเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้มี mod ภาษาไทยแบบ full game ด้วยก็อาจจะถือโอกาสกลับไปเล่นในช่วงเวลาที่ว่างๆไม่มีเกมใหญ่ๆออกก็เดี๋ยวรอดูกันกันแล้วกันนะครับเผื่อว่าภาค 4 ออกจะได้คุยกับเขารู้เรื่องนั่นเองครับ ข่าวที่ 6 ก็ต้องบอกว่าเกือบจะเป็นดราม่าหนักๆไปแล้วนะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนวันวางจำหน่ายทั้ง spoil หลุดนะครับ The Last of Us Part 2 ก็ดูท่าทางจะลำบากซะเหลือเกินนะครับสำหรับภาคนี้ โดยเฉพาะล่าสุดที่เป็นการปล่อย commercial trailer ออกมา แล้วก็มีการ cover เพลงเพลงหนึ่งคุณผู้ชมครับ เพลงนี้ในตัว trailer เนี่ยเอลลี่เป็นคนร้องนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเพลงต้นฉบับเป็นเพลงที่แต่งโดยศิลปินคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Lotte Kestner ซึ่งเมื่อเธอได้ฟังเพลงดังกล่าวในตัว trailer นะครับก็ได้โพสต์ใน Twitter ของตัวเองว่าเธอไม่ได้รับการติดต่อจาก Sony หรือว่า Naughty Dog เลยนะครับที่จะเอาเพลงนี้ไปใช้ ทั้งที่ตัวเพลงที่มีชื่อว่า True Faith นั้นเธอให้ความพยายามให้ความทุ่มเทมากมาย กว่าจะแต่งเพลงนี้ขึ้นมาได้ การเอาเพลงของเธอแม้ว่าจะเอาไป cover ก็ตามนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในมุมมองของหญิงสาว โพสต์ดังกล่าวได้รับการรีทวีตจำนวนมากนะครับจนข่าวไปถึงหูของ Neil Druckmann เขากับทางบริษัทก็น่าจะติดต่อไปยัง Lotte Kestner ในทันทีนะครับแล้วก็เคลียร์กันลงตัวในที่สุด จากการโพสต์น้อยอกน้อยใจก็เป็นการขอบคุณที่ทาง Sony และก็ Naughty Dog เอาเพลงของเธอไปใช้แล้วก็ให้เครดิตในช่วงท้ายวิดีโอในที่สุดดราม่าเรื่องนี้ก็เลยจบลงอย่างรวดเร็วครับ ต่อไปเป็นข่าวที่ EA เอาเกมเจ๋งๆของเขากลับมาขายใน Steam นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Crysis ภาคที่ 3 Dragon Age Inquisition หรือว่า Mirror Edge นะครับ เกมดังๆหลายเกมเหล่านี้ไม่เคยขายใน Steam มาก่อนนะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นเกมเหล่านี้จะต้องเข้าไปซื้อใน Origin เท่านั้น แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ คุณผู้ชมที่อยากเล่น Crysis ทั้ง 3 ภาคก็สามารถซื้อใน Steam ได้แล้วด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่เราไม่ต้องมีหลายแพลตฟอร์ม เพราะว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่ทั้ง 2 ค่ายนั้นกลับมาคืนดีกันตั้งแต่ปีที่แล้ว จุดเริ่มต้นที่เราสังเกตได้ชัดก็คือ Jedi Fallen Order นั้นขายในทั้ง Steam แล้วก็ Origin หลังจากนั้นเกมของ EA ก็ทยอยลงให้กับทั้ง 2 แพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผู้เล่นนั้นสะดวกมากขึ้นนะครับ มีแพลตฟอร์มไหนก็มาเล่นในอันนั้นได้เลย แต่ก็ต้องดอกจันเอาไว้นิดนึงนะครับว่ายังไม่ได้ปล่อยออกมาทุกเกม บางเกมเนี่ยเราต้องซื้อใน Origin เท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น Battlefield นั่นเอง ข้อมูลต่อไปจะเป็นสรุปบทสัมภาษณ์ของคุณอิคุมิ นาคามุระนะครับที่ทาง IGN สาขาญี่ปุ่นเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์เธอเกี่ยวกับเกมโอคามิภาคใหม่ โดยสรุปก็คือเธอมีไอเดียว่าอยากจะทำภาคต่อให้กับเกมเกมนี้ครับ และเธอก็เป็นคนที่สามารถคุยกับคุณฮิเดกิคามิยะได้นะครับ ซึ่งเขาคือผู้กำกับภาคแรกแล้วก็ยังเป็นผู้กำกับ Resident Evil 2 แล้วก็ Bayonetta รวมไปถึง The Wonderful 101 ที่ผมได้แชร์ประสบการณ์การเล่นไปก่อนหน้านี้ด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้ามีภาค2เนี่ยหลายคนก็คงจะดีใจเพราะว่าแฟนเกมนี้ก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเกมที่มีคะแนนรีวิวค่อนข้างดีมากๆอีกด้วยทีนี้ทางฝั่งคุณอิคุมิเนี่ยก็ตั้งใจว่าเธอจะไปเสนอไอเดียกับ Capcom ดูก่อน แล้วก็ต้องให้ Capcom นั้นเป็นผู้พิจารณาว่าจะสานต่อเกมภาคนี้หรือเปล่า ซึ่งถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมค่อยมาเล่าให้ฟังกันอีกทีในโอกาสต่อๆไปนะครับ เอาละครับข่าวสุดท้ายก็คือ Pokemon Sword and Shield The Isle of Armor ซึ่ง DLC ตัวนี้เป็น Expansion Pass ที่จะวางจำหน่ายในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ครับ โดยรายละเอียดคร่าวๆก็จะเป็นการเปิดแผนที่ใหม่ให้ผู้เล่นได้เข้าไปสำรวจนะครับ ซึ่งก็จะมีดินแดนหลักๆ ได้แก่หมู่เกาะ The Isle of Armor ที่เป็นพื้นที่ใหม่ในภูมิภาคกาล่านะครับ ก็จะมีทัศนียภาพใหม่ๆ รวมไปถึงโปเกมอนมากมายที่รอค้นพบ ส่วน Expansion Pass อีกตัวหนึ่งนั้นมีชื่อว่า The Crown of Tundra รายละเอียดของ DLC ตัวนี้ก็จะเป็นทุ่งร้างน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่เราสามารถเดินทางสำรวจแล้วก็จะได้เจอโปเกมอนในตำนานตัวเก่าๆด้วยนะครับ ซึ่งจะมีโปเกมอนตัวไหนปรากฏตัวมาบ้างคุณผู้ชมก็ต้องลองซื้อมาเล่นกันดูนะ เอาละครับนี่คือข่าวทั้งหมดของ The Moof News ใน EP นี้นะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ